JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองสไตล์เรียบๆออกหรูๆนิดๆนะคะ รถ Toyota Camry ค่ะ คันนี้ปี 04 นะคะทุกท่านเป็นสีขาวมุกด้วย เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องนิ่มขับทางไกลได้ มีจอทัชสกรีน 7 นิ้วค่ะ แอร์ออโต้นะคะ มีแอร์ตอนหลังค่ะ เย็นฉ่ำสบายๆ เย็นทั่วทั้งคันค่ะ ขับใช้งานได้สะดวก ภาษีพรบ 69 นะคะ ภายในเป็นเบาะหนัง เท้าแขน เบาะหน้าหลังมีครบ กระจกพับได้ มีไฟตัดหมอกด้วย ล้อแม็กขอบ 17 พร้อมยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนมา เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี ไม่มีสะดุด ขับขี่ได้สบาย เล่มพร้อมโอนค่ะ รถมือสองสภาพดี แต่คันนี้ก็ต้องบอกกันว่าเน้นตามสภาพนะคะ ราคา 79,700 บาทค่ะ Toyota Camry รถเก๋ง VIP ผู้บริหารออกห้างนี่ล้านกว่าค่ะ เมื่อปี 04 นะคะ บอดี้สวยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมด้วยค่ะ เบาะหนังโรงงานเครื่องเกียร์ก็พร้อมใช้งานต่อได้เลยค่ะ สนใจ คุยรายละเอียดหรือนัดดูรถนะคะ มีชื่อ Facebook ผู้ขายใส่ไว้ค่ะ แต่ไม่มีเบอร์โทรนะคะ เพราะว่าเจ้าของอาจจะไม่สะดวกในการติดต่อช่องทางเบอร์โทรนั่นเอง จึงมีแต่ชื่อ Facebook นะคะ สวัสดีค่ะ